สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
นี่คือการแข่งขันชิงชนะเลิศเพื่อตัดสินบัลลังก์ของจักรพรรดิไม่ว่าใครจะชนะก็มีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นจักรพรรดิ ราชสำนักไม่อนุญาตให้มีการประมาท จักรพรรดิของจักรวรรดิเทียนโหยและจักรวรรดิภูตวิญญาณให้ความสำคัญกับตำแหน่งของผู้ตัดสินมากกว่าโดยธรรมชาติพวกเขาไม่จำเป็นต้องถามก็ทราบว่าในแต่ละเกมต่อไปทั้งสองฝ่ายจะต้องมีจักรพรรดิของตนเองเป็นผู้ตัดสินเพื่อเข้าร่วมด้วยกันการที่จะสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณหรือเผ่าพันธุ์ปีศาจนี่ก็ถือว่าเป็นเสาหลักที่แท้จริงโดยรวมแล้วภูมิหลังของเผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นลึกซึ้งกว่ามาก ในบรรดาผู้เข้ารอบสุดท้ายทั้ง6คนมีผู้เข้าแข่งขันซึ่งอยู่เผ่าพันธุ์ปีศาจ3คนครึ่ง เหตุผลที่ว่าเป็น3คนครึ่งก็เพราะว่าหนิงเฉินเหนียนนับเป็นครึ่งหนึ่งนอกจากนี้เขายังมีสายเลือดของช้างแมมมอสสีทองและคิงของวชิระคนละครึ่งด้วย ในฝั่งของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณยังมีผู้เข้ารอบสุดท้ายอีก2คนนั่นก็คือถังซานและเจียงเฉินโจ ในอีกด้านหนึ่งจักรวรรดิเทียนโหยมีเหมยกงเจอสู้อันโหยและหลานมู่เฉียน โดยรวมแล้วจักรวรรดิเทียนโหยยังคงมีความได้เปรียบเล็กน้อยแต่จักรวรรดิภูตวิญญาณแทบจะยอมรับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้ แน่นอนว่าตัวแปรของถังซานนั้นค่อนข้างแปลกถ้าไม่มีถังซานอยู่ฝั่งผู้เข้าแข่งขันจินอังกัวก็อาจจะผ่านเข้ารอบมาได้และถ้าเป็นเช่นนั้นจักรวรรดิภูตวิญญาณก็จะเสียเปรียบอย่างมากอย่างแน่นอน ในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวมแม้แต่จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงเองก็ต้องยอมรับว่ายังมีช่องว่างระหว่างเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณอยู่ดี ท้ายสุดแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมาเผ่าพันธุ์ปีศาจมักจะครองและครอบงำอยู่เสมอ หมวยกงเจอและหนิงเฉินเหนียนกระโดดขึ้นและลงไปในสนามประลองแล้ว แม้ว่าการแข่งขันแบบแพ้คัดออก2ครั้งจะไม่โหดร้ายเท่ากับการแข่งขันแบบแพ้คัดออกครั้งเดียวแต่ก็มาถึงจุดนี้แล้วสำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกคน พวกเขาหวังว่าจะชนะด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดและรอบนี้ซึ่งเป็นรอบแรกนั้นก็สำคัญมาก ใบหน้าของหนิงเฉินเหนียนก็ไม่ค่อยเคร่งขรึมเช่นกันเขายังคงได้ชมเกมของเหมยกงจือด้วยเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะสามารถเผชิญหน้ากับเธอได้เมื่อเขาเข้าสู่รอบสุดท้าย ในแผนเดิมของจักรวรรดิเทียนโหยผู้เข้าแข่งขันชายจะต้องทำลายกองทัพเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณทั้งหมดตั้งแต่ราชามังกรแสงราชามังกรแห่งความมืดหลี่เจ้าเผิงและผู้ครองเมืองจินอันกัวและหนิงเฉินเหนียนซึ่งมีคุณสมบัติครบทั้ง3คนหนิงเฉินเหนียนมีอยู่จริงเป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งอาจอยู่ใน3อันดับแรกที่เข้าขายมากกว่าแต่ทว่าไม่มีใครคาดคิดว่าถังซานจะปรากฏตัวในเกมในฐานะคนของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ เขาเอาชนะจินอังกัวด้วยมังกรที่ดุร้ายและปล่อยให้หลี่เจ้าเผิงยอมแพ้นี่ทำให้หนิงเฉินเหนียนมีโอกาสผ่านเข้ารอบหนิงเฉินเหนียนดูเหมือนว่าจะยิ้มอยู่ตลอดเวลาแต่ที่จริงแล้วเขากลับภูมิใจอย่างมากในใจด้วยสายเลือดระดับที่1ถึง2สายในเวลาเดียวกันมันจึงมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมากและตั้งตารอที่จะไปถึงจุดชิงชนะเลิศของเกมแต่มันก็สำเร็จจริงๆเอาชนะชิงอังกัวได้สำเร็จและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เมื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทัศนคติของหลานโม่เฉียนที่มีต่อเขานั้นก็เปลี่ยนไปในระดับหนึ่งในอดีตหลานโม่เฉียนเป็นคนที่เข้มแข็งมากที่บ้านท้ายสุดแล้วสัตว์ร้ายเบฮิมอสก็เหนือกว่าแมมมอสสีทองในแง่ของเผ่าพันธุ์แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีจักรพรรดิอยู่เบื้องหลังแต่หลานโม่เฉียนก็มีบุคลิกที่แข็งแกร่งที่บ้านมันเป็นเรื่องของสไตล์ของหัวหน้าครอบครัวแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสามีและภรรยาจะดีแต่หนิงเฉินเหนียนมักจะเป็นคนที่อ่อนแอเมื่ออยู่ต่อหน้าภรรยาที่เข้มงวด แต่คราวนี้เขาเอาชนะชิงอังกัวด้วยกำลังของตัวเองและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เดิมทีหลังจากเมื่อกลับไปบ้านเขาคิดว่าจะโดนภรรยาดุเพราะชนะพี่ชายของภรรยาแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือความกระตือรือร้นที่ไม่เคยมีมาก่อนของหลานโม่เฉียน ในโลกแห่งเผ่าพันธุ์ปีศาจความแข็งแกร่งยังคงเป็นที่เคารพนับถือมากที่สุดดังนั้นแม้จะอยู่ในจุดต่ำสุดแต่ก็ได้เข้าสู่ด่านสุดท้ายแล้วและได้นำความรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่มาสู่ช้างแมมมอสสีทอง เราต้องรู้ว่าในคำทำนายเดิมมีเพียงเผ่าพันธุ์มังกร เผ่าพันธุ์ปีศาจนกฟีนิกซ์และเผ่าพันธุ์ปีศาจเบฮีมอสเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ในด้านของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณนั้นยังมีคำทำนายเดิมนั่นก็คือเผ่าพันธุ์ดอกไม้ทานตะวันและเผ่าพันธุ์ดอกไม้พระจันทร์แห่งความมืด แต่สิ่งที่ไม่มีใครคิดก็คือในตอนท้าย ม้ามืดก็ปรากฏตัวขึ้นบ่อยครั้งและผู้เข้าแข่งขัน3 ใน 6 คนไม่ได้มาจากเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งเหล่านี้ในเวลานี้เหมยคงเจอผู้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหนิงเฉินเหนียนก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยสำหรับดาบเทพอสุราของเหมยคงเจอหนิงเฉินเหนียนก็อิจฉามากเช่นกันดังนั้นใบหน้าของเขาจึงเคร่งขรึมมากในเวลานี้แต่เขามีประสบการณ์การต่อสู้มากมายและแน่นอนว่าเขาสามารถมองเห็นข้อเสียเปรียบของเหมยคงเจอได้ หากในการต่อสู้ครั้งนี้เขาสามารถเอาชนะเหมยคงเจอผู้ครองอันดับหนึ่งในด้านคะแนนได้ไม่เพียงแต่เขาจะสามารถเริ่มการต่อสู้เพื่อชิงระดับจักรพรรดิได้เท่านั้นแต่ยังมีความเป็นไปได้ที่จะได้ตำแหน่งจักรพรรดิมากขึ้นอีกด้วยที่สำคัญกว่านั้นฐานะครอบครัวของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนหลานโม่เฉียนต้องเผชิญหน้ากับถังซานในรอบหลังพวกเขาวิเคราะห์สถานการณ์ของถังซานมามากแล้วผู้นำเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองมีไม้เด็ดอะไรแต่ไม่ว่าพวกเขาจะคิดและตัดสินใจอย่างไรพวกเขาทั้งหมดเชื่อว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ถังซานจะเอาชนะหลานโม่เฉียนผู้ซึ่งมีอาวุธระดับพระเจ้าถึง2ชนิดโดยที่ไม่ต้องใช้มังกรดุร้ายดังนั้นหากหนิงเฉิงเหนียนชนะและภรรยาของเขาชนะทั้งคู่ต่างก็จะอยู่ในกลุ่มผู้ชนะ ตามกฎของกลุ่มผู้ชนะเกมต่อไปคือการต่อสู้ระหว่างตัวเขาและภรรยาเมื่อถึงเวลานั้นไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองหรือหลานโม่เฉียนก็จะมีคนที่สามารถเข้าสู่รอบ3คนสุดท้ายได้เสมอและรับประกันว่าจะได้ครองบัลลังก์จักรพรรดิอะไรจะมีความสุขไปมากกว่านี้อีก เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หนิงเฉินเหนียนรู้สึกถึงความร้อนไปทั่วร่างกายโดยไม่รู้ตัวและกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว เอาละทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้วใช่ไหมจักรพรรดิหลิวรี่กล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกหนิงเฉินเหนียนพยักหน้าและแสงบนร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน รัศมีสีทองอันมืดมิดระเบิดออกมาทำให้ร่างกายอันสง่างามของมันกระชับขึ้นอย่างกระทันหันกล้ามเนื้อปูดโปนและสายเลือดของช้างแมมมอสสีทองที่มีอำนาจเหนือกว่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ก็ประทุขึ้นแสงสีทองอันมืดมิดเปลี่ยนเป็นการควบแน่นและพัฒนาพลังจักรวาลอย่างรวดเร็วในทันใด ดวงตาของหนิงเฉินเหนียนก็เปลี่ยนไปในเวลานี้เช่นกันและดวงตาทั้งสองข้างก็แสดงสีที่แตกต่างกัน ดวงตาข้างซ้ายเปลี่ยนเป็นสีทองเข้มซึ่งลึกล้ำมากเหมือนกับกระแสวังวนลึกดวงตาข้างขวาเปลี่ยนเป็นสีทองสดใสเปล่งประกายราวกับเพชรสีเหลืองพลังงานลมปราณสีทองเข้มบนร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน และจากสีทองเข้มเดิมมันก็สว่างขึ้นเหมือนกับเพชรสีทองเข้มมันระเบิดออกมาด้วยประกายแวววาวที่แปลกประหลาด นี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าสายเลือดช้างแมมมอสสีทองและสายเลือดแก่นแท้วชิระกำลังถูกใช้ในเวลาเดียวกันแม้ว่าจะไม่สามารถรวมสายเลือดทั้งสองให้เป็นหนึ่งเดียวและส่งเสริมให้เป็นสายเลือดที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับที่ถังซานทำได้ แต่ก็เป็นไปได้ที่จะใช้พลังสายเลือดที่คล้ายกันสองสายนี้ในเวลาเดียวกันเพื่อให้พวกมันเสริมซึ่งกันและกัน ไม่เพียงเท่านั้นหนิงเฉินเหนียนยังหยิบอาวุธของเขาออกมาอีกด้วย มันเป็นค้อนหนักสองอันลำกล้องเป็นสีทองเข้มและหัวค้อนขนาดใหญ่มีขอบและมุมที่คมด้วยค้อนคู่ความมุ่งมั่นไปข้างหน้าของหนิงเฉินเหนียนก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งและหนาขึ้นมากมีแสงและเงาที่ชัดเจนอยู่เบื้องหลัง ช้างแมมมอธยักษ์ตัวหนึ่งนั่งลงบนพื้นพร้อมกับมีเพชรเม็ดใหญ่อยู่ในอ้อมแขนมันดูตลกเล็กน้อยแต่รัศมีของหนิงเฉินเหนียนนั้นช่างบ้าคลั่งนี่คือค้อนทอง8คมเป็นสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าซึ่งเป็นของสืบทอดของเผ่าพันธุ์ช้างแมมมอธ คุณสมบัติของมันคือธาตุดินกล่าวกันว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าคู่เมื่อก่อนตอนที่สู้กับจินอังกัว เขาก็ใช้ค้อนหนักคู่นี้เพื่อปิดกั้นพายุดาบของจินอังกัวและในที่สุดก็ใช้มันจนหมดแรงทำให้จินอังกัวผู้ซึ่งเป็นผู้โจมตีหลักอ่อนแอลงและเขาก็ชนะเกมนี้มาได้ในเวลานี้ก่อนที่เกมจะเริ่มหนิงเฉินเหนียนได้นำความสามารถทั้งหมดของเขาออกมาแล้วและเขาไม่ได้ตั้งใจจะทดสอบเลยเพราะเขารู้ดีว่าพลังโจมตีของดาบเทพอสุราของเหมยกงจือนั้นทรงพลังอย่างมากเมื่อมันประมาทไปนิดและการป้องกันของฝ่ายตรงข้ามถูกทำลายเกมก็จะจบลงอีกด้านหนึ่งของเวทีการแข่งขันเหมยกงเจอไม่ได้ปลดปล่อยพลังของอวกาศส่วนตัวของเธอออกมาและเธอก็ไม่ได้ปลดปล่อยเขตแดนยมโลกออกมาด้วย ในระหว่างคิ้วแสงสีแดงกระพริบและดาบเทพอสุราก็ตกลงไปในมือของเธอแล้วเหมยกงจือถือดาบเทพอสุราไว้ในมือทั้งสองข้างและยกศีรษะขึ้นจากนั้นเธอก็หลับตาลงพลังสายเลือดของเธอเริ่มที่จะระเบิดอย่างรุนแรงผมยาวของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงโดยตรงลมหายใจของเธอหลอดเลือดของเธอก็ผันผวนและถึงกับไหม้อย่างรุนแรงเมื่อเห็นฉากดังกล่าวจักรพรรดิทั้งสองในฐานะผู้ตัดสินและหนิงซุนเหนียนซึ่งกำลังเตรียมป้องกันตัวอย่างรอบด้านก็ตกตะลึงเธอจะทำอะไรนะแล้วจะเผาพลังสายเลือดให้หมดทันทีได้ยังไงนี่มันบ้าไปแล้วงั้นเหรอเราต้องรู้ว่าปีศาจและภูตวิญญาณฝึกฝนพลังแห่งสายเลือดยิ่งพลังแห่งสายเลือดแข็งแกร่งมากเท่าไหร่เลือดก็จะพัฒนาไปในทิศทางของอัตตาได้มากขึ้นเท่านั้นและพลังก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น เลือดที่ถูกเผาไหม้เป็นวิธีการต่อสู้ที่ใช้เฉพาะเมื่อหมดหนทางเมื่อพลังของสายเลือดถูกเผาไหม้มันจะสร้างความเสียหายให้กับแหล่งกำเนิดและมันจะเผาไหม้เป็นเวลานานมีความเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตด้วยซ้ำ ไม่มีใครจินตนาการได้ว่าในขณะที่ทั้งสองฝ่ายยังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นเหมยกงเจอก็ได้เผาสายเลือดของตัวเธอเองทันทีที่เธอปรากฏตัวขึ้น เปลวไฟประหลาดที่ไม่อาจบรรยายได้ไหลลงมาจากดาบเทพอสุราปกคลุมไปทั่วร่างกายของเธอทำให้เหมยกงเจอถูกปกคลุมด้วยเปลวไฟสีแดงอันเจิดจ้าพลังแห่งดาบพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อมองดูฉากนี้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยซึ่งน่าตื่นเต้นมากเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังที่เหมยกงเจอมีในเจตนาดาบของเขา มนุษย์คนหนึ่งเคยบอกเขาว่าดาบคืออะไรดาบคือความยุติธรรมดาบคือการตัดสินและดาบคือการเสียสละ และในขณะนี้ในดาบศักดิ์สิทธิ์ของเหมยกงจือดูเหมือนว่าทั้งสามจะปรากฏอยู่และทั้งสามก็เป็นหนึ่งเดียวกัน ระหว่างสวรรค์และโลกดูเหมือนว่าจะไม่มีบุคคลที่เรียกว่าเหมยกงเจอแต่มีเจตนาดาบอันน่าตกตะลึงที่ดูเหมือนจะฉีกโลกทั้งใบออกจากกันจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบนี่คืออะไรจักรพรรดิหลิวรี่ผู้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบได้ทำการส่งเสียงของเขาเกือบจะในทันที ไร้เทียมทานดาบเล่มนี้ไม่ได้อยู่แค่ระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อีกต่อไป ในฐานะราชาปีศาจผู้สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของการต่อสู้ชิงตำแหน่งจักรพรรดิและเหมยกงจือที่งดงามซึ่งควบคุมสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าที่น่ากลัวเช่นนี้การโจมตีอย่างสิ้นหวังที่จุดประกายสายเลือดนั้นแน่นอนว่าคือการมีอยู่ในระดับจักรพรรดิย้อนกลับไปในตอนนั้นรอยดาบที่เหมยกงจือฝากไว้ที่จักรพรรดิไร้ขอบเขตหลังจากปิดกั้นเจตนาดาบของเหมยกงเจอมันจะต้องใช้เวลาทั้งวันเพื่อแก้ไขเจตนาดาบของเธอจนหมดสิ้นและเจตนาดาบในตอนนั้นก็ไม่สามารถเทียบได้กับเจตนาดาบที่อยู่ตรงหน้าเขาเลยแม้ว่าจักรพรรดิหลิวรี่จะถามตัวเองว่าการฝึกฝนของเขาสูงกว่าจักรพรรดิไร้ขอบเขตหรือไม่เขาจะไม่มีวันทำอย่างนั้นในการปัดป้องดาบโดยตรง เขาไม่ได้บ้าสิ่งประดิษฐ์นั้นสามารถนำไปหารือและในการประชุมของราชสำนักได้เพราะจักรพรรดิทุกคนตระหนักดีว่าพลังของดาบนั้นสามารถคุกคามระดับจักรพรรดิทุกคนได้ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบดูเหมือนจะไม่ได้ยินคำพูดของจักรพรรดิหลิวรี่และจ้องมองดาบยาวสีแดงอยู่คู่หนึ่งใบหน้าของเขาแดงก่ำและเขารู้สึกว่าเขาจับอะไรบางอย่างได้ตั้งแต่การสนทนากับถังซานครั้งนั้นดาบของเขาได้ก้าวไปอีกขั้นและในขณะนี้เมื่อมองไปที่ดาบของเหมยกงเจอเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าภายในเจตนาของดาบนี้มีกฎพิเศษซึ่งเป็นกฎที่ไม่อาจบรรยายได้แต่เป็นกฎที่สะเทือนโลกอย่างแท้จริง ถังซานนั่งอยู่บนบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ของเขาเองและเฝ้าดูการจัดรูปแบบของดาบเล่มนี้ในขณะที่ขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้แต่ในใจเขาก็อดไม่ได้ที่จะยกนิ้วโป้งให้กับเหมยกงเจอภรรยาของข้าเจ้าฉลาดจริงๆ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ